แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดลงสนามเจอกับเลสเตอร์นะครับ คืนนี้เวลาตี 2:45 นาทีนะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยทางยุโรปเขาปรับเวลาแล้วนะครับ มันจะช้าลง 1 ชั่วโมง ฉะนั้นเราก็ต้องปรับเวลานอนเวลาตื่นกันนะเนาะ จุดสำคัญในเกมนี้คือการได้คุมทีมครับของรุดฟานนิสรอยนะครับ ซึ่งอย่างน้อยก็คือ 1 เกมแน่ๆในนัดนี้แหละนะครับ ส่วนรุดจะได้คุมต่อในเกมเจอเชลซีหรือเปล่าก็อยู่ที่การพูดคุยรายละเอียดต่างๆ เงื่อนไขต่างๆ แล้วก็การเปิดตัวเนี่ยนะครับมันจะทันเกมสุดสัปดาห์นี้ไหม เรากำลังพูดถึงกุนซือคนใหม่ของ Manchester United นะครับที่ตอนนี้ขาดเพียงแค่ Official หรือว่าการประกาศอย่างเป็นทางการ ซึ่งฟาบริซิโอ โรมาโน here we go เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คือรูเบน อโมริมกุนซือวัยเพียงแค่ 39 ปีครับ แต่วันนี้ที่เราจะมาคุยกันในคลิปนะครับ นั่นคือการวิเคราะห์จากสื่อครับว่าทำไม Manchester United ถึงต้องเลือกรูเบน อโมริมมาคุมทีมครับ ทั้งที่นี่คือโค้ชวัยหนุ่มที่อายุไม่ถึง 40 ปีดีเลยนะครับแต่สุดท้ายยูไนเต็ดก็เลือกคนนี้นะครับมีเหตุผลมีเรื่องราวมาเล่าสู่กันฟังรวมถึงจุดที่กังวลครับข้อที่น่ากังวลของอโมริมเราไม่ได้เอาแค่เรื่องราวเชิงบวกมาคุยกันนะครับแต่ว่ามันก็มีหลายเรื่องที่อโมริมต้องพิสูจน์ให้แฟนบอลยูไนเต็ดได้เห็นกันนะครับเรื่องราวจะเป็นยังไงไปคุยกันครับกับรายการประเด็นเด็ดปีศาจแดงครับ ฝากผู้สนับสนุนนะครับเริ่มที่ Divy Night นะครับท่านใดก็ตามที่ดูบอลดึกนอนน้อยหน้าโทรมตื่นมางัวเงียไม่ fresh นะครับจัดเลยนะครับดื่ม Divy Night ครับมีทัชเชอรี่คาโมไมล์ครับมีวิตามิน B12 นะครับช่วยผ่อนคลายหลับลึกบำรุงระบบประสาทแล้วก็สมองนะครับพร้อมกับสารสกัดสำคัญอีก 44 ชนิดนะครับต้านริ้วรอยก่อนวัยดูดีก่อนใครอย่าลืมนะครับดื่ม Divy Night ก่อนนอนนะครับ add ไลน์ไปที่ @DivyCollagen แจ้งโค้ด DivyNat รับส่วนลดทันที 5% แล้วก็ส่งฟรีด้วยนะครับฝากเอาไว้นะครับกับทาง Jewelry House Lab Grown Diamond นะครับเติมเต็มความฝันและความสุขให้คนที่เรารักนะครับกับแหวนเพชร1กะรัตน้ำร้อยครับพร้อมตัวเรือนมาตรฐานทอง 18K ครับราคาเพียง 30,000 บาทนะครับพร้อมกับใบเซอร์ระดับโลก GIA แล้วก็ IGI จาก Jewelry House Lab Grown Diamond เพชรน้ำดีทางเลือกใหม่ครับพิเศษแจ้งมาจากดูบอลกับแนทลดเพิ่ม 3,000 บาททันทีช่องทางการติดต่ออยู่ที่ด้านล่างนะครับไปจัดกันได้นะครับกับทาง Jewelry House Lab Grown Diamond นะครับแล้วก็ฝากไว้ด้วยนะครับกับนี่เลยนะครับผลิตภัณฑ์ขนมทอดกรอบตราไก่ย่างรสข้าวมันไก่นะฮะเหมือนเราเนี่ยนะครับได้กินข้าวมันไก่ตลอดเวลาเหมือนมีข้าวมันไก่พกติดตัวนั่นแหละนะครับตัวขนมก็จะมีกลิ่นของน้ำซุปขิงแล้วก็เต้าเจี้ยวถ้ากินแค่ตัวขนมก็จะเหมือนได้กินข้าวมันไก่ต้มแต่ถ้าคุณจิ้มน้ำจิ้มที่อยู่ในซองด้วยก็จะเหมือนได้กินข้าวมันไก่ทอดครับอร่อยทั้งคู่นะฮะหาซื้อได้นะครับทาง Shopee Lazada ที่ BKY Official Store แล้วก็ TikTok Shop ที่ตรามือ Official ครับแล้วก็หาซื้อได้นะครับที่ร้านสะดวกซื้อหรือว่าห้างสรรพสินค้าครับไม่ว่าจะเป็น Gourmet Market Tops Foodland Villa Market และก็ร้านสะดวกซื้อจิฟฟี่นะครับฝากเอาไว้กับผลิตภัณฑ์ขนมทอดกรอบตราไก่ย่างรสข้าวมันไก่ดูบอลกับนัดการันตีว่าอร่อยจริงๆเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับทางรูเบน อโมริมก็ พา Sporting Lisbon นะครับลงสนามเจอกับทางนาซิองนาลนะครับในรอบ 8 ทีมสุดท้ายของฟุตบอลถ้วยนะครับแล้วก็เอาชนะไป 3-1 นะครับก็คุมลูกทีมลงเล่นตามปกตินะครับแล้วก็จบเกมเนี่ยทางอโมริมก็มีการคุยกับผู้สื่อข่าวนะครับในการแถลงข่าวนี่แหละนะครับซึ่งอโมริมเองนะครับณจนถึงเมื่อคืนที่ผ่านมาเขายังไม่ได้ confirm ข่าวนะครับว่าเขาจะไปคุมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในเวลานี้นะครับเขาบอกครับว่ายังพูดอะไรมากไม่ได้คือถ้าเขาจะไปจาก Sporting จริงๆเนี่ยนะครับทั้งแฟนบอลของ Sporting แล้วก็นักเตะในทีมเนี่ยจะได้รับคำอธิบายนะครับอย่างละเอียดเลยนะครับในเวลาที่เหมาะสมนะครับนั่นหมายความว่าอาจจะเป็นไปได้นะครับว่ารายละเอียดต่างๆหรือว่าเงื่อนไขต่างๆนะครับในการพูดคุยกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมันยังไม่ได้เรียบร้อยคือมาเนี่ยมาแน่อยู่แล้วนะครับแต่ว่ารายละเอียดต่างๆเนี่ยเอกสารต่างๆนะครับมันจะเสร็จกันเมื่อไหร่นะครับนั่นทำให้มันก็มีความเป็นไปได้นะครับที่ รูเบน อโมริมจะได้คุมอีกเกมนะครับในวันศุกร์นี้เจอกับเอสเตรล่าหมายถึงคุมสปอร์ติ้งนะครับและนั่นก็หมายความเช่นกันว่ารุด ฟาน นิสเตลรอยอาจจะได้คุมแมนยูไนเต็ดนะครับมากกว่า1เกมอย่างน้อยก็อาจจะเป็นเกมเจอเชลซีหรือเปล่าคือตามข่าวจากสื่ออังกฤษนะครับในช่วงเมื่อคืนที่ผ่านมาเขาก็พยายามจะบอกว่าทางฝั่งแมนยูไนเต็ดต้องการที่จะเร่งนะครับ process ของไอ้การเจรจาหรือว่าการตกลงเนี่ยนะครับเพื่อให้อโมริมเนี่ยมาคุมทีมเกมเจอเชลซีทันนะครับแต่มันก็ไม่มีใครสามารถที่จะการันตีได้ว่ามันทันไหมนะครับฉะนั้นเนี่ยสุดท้ายแล้วนะครับอโมริมจะเดินทางมาเปิดตัวนะครับภายในช่วงกลางสัปดาห์นี้เลยนะครับหรือว่ามันจะล่าช้ากว่านั้นนะครับมันเป็นไปได้ทั้งหมดนะครับแต่ถามว่ามาไหมเนี่ยโรมาโน่ here we go ไปแล้วนะครับและ Sporting เองก็ confirm การจ่ายค่าฉีกสัญญานะครับของ Manchester United ที่ 8.3 ล้านปอนด์แล้วด้วยนะครับฉะนั้นไอ้เรื่องมาเนี่ยมาอยู่แล้วแต่จะมาเมื่อไหร่นะครับว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับทีนี้เนี่ยเมื่อคืนที่ผ่านมาครับ Sporting Lisbon ก็ลงสนามนะครับในระบบเหมือนเดิมครับนะครับ 3-4-2-1 หรือว่า 3-4-3 นะครับถ้าพูดถึงเจาะแผนการเล่นละเอียดเนี่ยนะครับเราคุยกันไปแล้วนะครับในไลฟ์เมื่อคืนที่ผ่านมานะครับก็ถ้าเอาเรื่องแท็กติกนะครับไปชมไลฟ์นะครับจะได้รายละเอียดที่เยอะกว่านะครับแต่ว่าคลิปนี้นะครับเรามาคุยกันคร่าวๆแล้วกันนะครับผมจะสรุปสั้นๆเลยนะครับก็คือวิธีการเล่นของอโมริมเนี่ย เวลา build up นะครับเขาจะใช้ 7-8 คนนะครับในการลำเลียงบอลขึ้นมาก็คือหลังเขามี 3 คนใช่ไหมครับแล้วเขาก็จะมีวิงแบ็กมาช่วยมีมิดฟิลด์มาช่วยด้วยรวมถึงประตูก็จะมีส่วนนะครับในการบิวเกมด้วยนะครับทีนี้เนี่ยมันทำให้ยิ่งคุณใช้ผู้เล่นเยอะในการบิวอัพเนี่ยการ press ของคู่ต่อสู้มันก็จะยากขึ้นพอบอลลำเลียงมาถึงกลางสนามแล้วก็จะเริ่มโจมตีครับซึ่งการโจมตีของอโมริมก็มีหลากหลายรูปแบบด้วยกันมันจะมีลักษณะของการ ใช้มิดฟิลด์นะครับแก้ press ลำเลียงบอลขึ้นมานะครับเลี้ยงผ่านคู่ต่อสู้นะครับหรือว่าใช้บอลยาวบอล direct ก็มีนะครับเคาะบอลก็มีนะครับหรือแม้แต่ใช้วิงแบ็กในการโจมตีก็มีเหมือนกันเจาะพื้นที่ด้านข้างเจาะพื้นที่ half space มีหมดนะครับคือบอลของอโมริมตอนที่คุม Sporting Lisbon นะก็มีความหลากหลายในเรื่องของเกมรุกส่วนเรื่องของเกมรับนะครับเวลา pressing เนี่ยเขาก็ไม่ได้ pressing ทุกนัดนะครับบางเกมถ้าเจอทีมที่ press ได้เขาก็ press แต่ถ้าเจอทีมใหญ่มากๆเช่น Sporting ไปเล่นฟุตบอลยุโรปแล้วเจอ Arsenal อย่างเงี้ย นะครับหรือว่าเจอทีมจากพรีเมียร์ลีกทีมใหญ่ๆเงี้ยบางทีก็ต้องใช้การยืนโซนนะบางทีก็ press ไม่ไหวนะครับหรือถ้า press แล้วเนี่ยนะครับเจอคู่ต่อสู้ที่ความสามารถเฉพาะตัวดีๆเนี่ยนะครับอโมริมเขาก็โอเคยืนโซนก็ได้มันก็มีความยืดหยุ่นนะครับใน กลยุทธ์ในการเล่นแล้วกันแต่ถามว่าแผนหลักของอโมริมเนี่ยนะครับตอนที่คุมลิสบอนเนี่ยมันก็ชัดเจนว่าเขาจะเล่น 3-4-2-1 นะฮะผมจะต้องบอกก่อนว่านะตอนนี้เนี่ยยังไม่มีสื่อไหนที่รายงานนะครับหรือว่าตีแผ่เป็นสกู๊ปเกี่ยวกับเบื้องลึกของการไปเจรจาดึงรูเบนอโมริมคือถ้ามีเนี่ยเราจะรีบมาเล่าสู่กันฟังว่าเฮ้ยไปคุยกันยังไงเอเนออสทำงานกันยังไงหรือว่าไปเจรจานะครับไปโน้มน้าวอโมริมกันตอนไหนนะครับอันนี้คือยังไม่มีนะครับแต่เราจะพยายามหาข่าวมาฝากแฟนช่องแฟนเพจก็แล้วกันนะครับแต่ว่าคลิปวันนี้ครับสื่ออย่างโกครับเขาก็มาวิเคราะห์ว่าทำไมล่ะทำไมต้องเป็นรูเบนอโมริมทำไมปีศาจแดงต้องเลือกกุนซือวัย39ปีย่าง40ปีคนนี้นะครับมาคุมทีมซึ่งโกก็ให้เหตุผลครับในหลายสาเหตุด้วยกันนะครับอย่างแรกครับคือการพา Sporting กลับมาคว้าแชมป์ลีกได้นะครับในรอบ19ปี Sporting Lisbon คว้าแชมป์ลีกสูงสุดโปรตุเกสครั้งสุดท้ายนะครับก่อนที่จะมาคว้าแชมป์2สมัยเนี่ยนะครับล่าสุดเนี่ยแหละในปี 2002 หลังจากนั้นรอ19ปีครับในปี 2021 ภายใต้การทำทีมของอโมริมนี่แหละนะครับ Sporting ก็กลับมาคว้าแชมป์ลีกได้อีกครั้งหนึ่งก่อนที่ซีซั่นก่อนนะครับ 2023 ถึง 2024 เนี่ยนะครับ Sporting ก็จะได้แชมป์ลีกอีกครั้งนะครับต่อจากปี 2021 นะฮะฉะนั้นมันก็คือความ เปลี่ยนแปลงแหละนะครับจากที่ต้องกลายเป็นทีมยักษ์หลับอยู่นานนะครับรอตั้งเกือบ 20 ปีนะกว่าจะได้มา ฉลองแชมป์ลีกกันอีกครั้งหนึ่งแต่ว่าอโมริมทำให้กับ Sporting ได้ นะครับข้อที่ 2 ก็คือ การสร้าง Impact ได้เลยนะครับ เขาพยายามจะเปรียบเทียบว่าตอนที่ทำ Sporting Braga ซึ่งเป็นทีมที่เขาคุมก่อนจะไปทำลิสบอนนะครับตอนนั้นเนี่ย เขาคุมบราก้า 13 เกมแรกนะครับแล้วก็ชนะ 10 เกมเลย นะครับซึ่งก็มีช่วงเวลานั้นแหละนะครับที่ทางอโมริมเนี่ยทำทีมเอาชนะปอร์โต้ได้ในเกมฟุตบอลถ้วยแล้วก็ชนะเบนฟิก้านอกบ้านนะครับที่บ้านเบนฟิก้าได้เป็นครั้งแรกในรอบ 65 ปี นะครับและผลงานตรงนั้นครับทำให้บอร์ดของ Sporting Lisbon ก็ตัดสินใจจ่ายค่าฉีกสัญญาแล้วก็ดึงอโมริมไปคุมทีม ซึ่งค่าฉีกสัญญาตอนที่บอร์ดลิสบอนเขาดึงไปเนี่ยก็เท่ากับที่แมนยูไนเต็ดกำลังจะจ่ายนะครับให้กับ Sporting ไปนี่แหละก็คือ 8.3 ล้านปอนด์นะครับตัวเลขเดียวกันนั่นเอง ฉะนั้นสิ่งที่สื่อเขาพยายามจะบอกก็คือว่าตอนที่ทำที่โปรตุเกสเนี่ยนะครับอโมริมไม่ต้องการเวลาในการปรับตัวเยอะ หรือว่าไม่ต้องการเวลาในการสร้างทีมเยอะคือมาแล้วมันได้ผลการแข่งขันเลยทันทีแต่ก็ไม่มีใครการันตีนะครับว่ามาแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วนะครับมันจะทำแบบนั้นได้หรือเปล่า นะครับข้อต่อไปครับสไตล์การเล่นมันชัดเจน นะครับ3-4-3 หรือว่า 3-4-2-1 เนี่ยนะครับมันเป็นวิธีของอโมริมอยู่แล้วนะครับผมย้ำว่าไม่มีใครรู้หรอกว่ามาเล่นที่แมนยูไนเต็ดแล้วมาคุมแล้วเนี่ยนะครับเขาจะใช้ 3-4-2-1 หรือเปล่า แต่มันก็มีโอกาสสูงที่เขาจะใช้แผนนั้น เพราะว่ามันคือลายเซ็นของเขานะครับจุดสำคัญครับไอ้ความชัดเจนตรงนี้เนี่ยแม้ว่าอโมริมจะไม่ได้มีแค่วิธีการเดียวในการโจมตีผมยกตัวอย่างเช่น มันอาจจะไม่ได้แบบเคาะบอลติกิตาก้านะครับเหมือน ยุคบาซ่าตอนเป๊ปอะไรเงี้ยเพราะว่าบอลสไตล์โปรตุเกสมันก็ไม่ได้เล่นแบบนั้นตลอดเวลาอยู่แล้วนะครับบางจังหวะก็ ใช้วิธีการครองบอลบางจังหวะก็โจมตีแบบ direct มันมีความยืดหยุ่นในเรื่องของวิธีการเข้าทำแต่ที่ชัดเจนคือเขาเน้นเกมรุกนะครับเขาเน้นเกมรุกแล้วเน้น ความดุดันนะครับในการโจมตีเข้าใส่คู่ต่อสู้นะครับฉะนั้นเนี่ยเรื่องของสไตล์การเล่นของอโมริมมันก็ชัดเจนในตัวอยู่แล้วนะครับข้อต่อไปครับสื่อก็วิเคราะห์ว่าอโมริมเนี่ยนะครับ เขาปรับตัวตลอดเวลาแม้ว่านักเตะคนสำคัญจะย้ายออกไปแต่ว่าทีมก็ไม่ได้เสียทรงนะครับมันก็ดูดีขึ้นแหละหรือว่าอย่างน้อยก็รักษามาตรฐานได้นะครับเขายกตัวอย่างเช่นอาจอปาลินญาก็ย้ายทีมออกไปนะครับเปโดรปอโรก็ย้ายทีมออกไปนูโน่เมนเดสก็ย้ายทีมออกไปหรือว่ามาตูสนูเนสก็ย้ายทีมออกไปแม้แต่มานูเอลอูกาเต้นะครับมิดฟิลด์ของแมนยูไนเต็ดนี่แหละนะครับก็ย้ายออกไปนะครับเปเอเชในช่วงเวลาหนึ่งก่อนที่อูกาเต้จะโยกมาเล่นให้กับยูไนเต็ดในเวลานี้นั่นเองฉะนั้นเสียตัวหลักไปค่อนข้างเยอะนะครับแต่ว่าโครงทีมมันยังอยู่วิธีการเล่นสไตล์การเล่นนะครับมันยังชัดเจนนะครับ ฉะนั้นนะครับนี่คืออีกหนึ่งข้อดีนะครับว่า ทำไมยูไนเต็ดถึงเลือกฝั่งของรูเบนอโมริมเพราะว่าเขาปรับตัวตลอดเวลาแม้ว่านักเตะตัวหลักจะย้ายทีมออกไป นะครับข้อต่อไปครับก็คืออโมริมเนี่ยสามารถที่จะรับมือกับสื่อได้นะครับอันนี้คือตอนที่ทำที่โปรตุเกสนะครับ สื่อเจ้าหนึ่งครับเขาก็ให้คำจำกัดความว่าอโมริมเป็นกุนซือที่ พูด กับนักข่าวแบบโปร่งใสแล้วก็ตรงไปตรงมา นะครับแต่นั่นแหละอโมริมยังไม่เจอของจริงหรอก <laughs> สื่ออังกฤษนะครับน่าจะแสบกว่าสื่อโปรตุเกสเยอะนะฮะอันนั้นคือข้อดีนะ แต่ทีนี้นะครับข้อที่น่ากังวลของอโมริมนะครับซึ่งผมก็ไปresearch มานะครับมาหาข้อมูลคุยกันนี่แหละนะครับ อันดับแรกเลยครับ เราไม่แน่ใจว่า plan ทุกอย่างของอโมริมวิธีการเล่นของเขาเนี่ยนะครับจะนำมาใช้นอกลีกโปรตุเกสได้หรือเปล่า และจุดสำคัญนะครับก็คือรูเบนอโมริมเนี่ยนะครับยังไม่เคยทำทีมนอกลีกโปรตุเกสเลย คือตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะครับ ทีมแรกคาซาเปียเนี่ยไปจนถึงบราก้าไปจนถึงลิสบอนเนี่ยนะครับก็เป็นทีมในโปรตุเกสทั้งหมด ฉะนั้น นั่นก็คือสิ่งที่เขาจะต้องพิสูจน์ตัวเองนะครับ เพราะว่าเราต้องพูดถึงเรื่องของประสบการณ์ในการคุมห้องแต่งตัวด้วย นะครับเขายังไม่เคยทำงานนอกโปรตุเกสเขาจะจัดการเรื่องนี้อย่างไรต้องมารอดูนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งข้อที่น่ากังวลแล้วกันนะครับ ก็คือแผนของอโมริมเนี่ยใช้วิงแบ็กถูกไหมครับ ใช้ระบบหลัง3เนอะก็มีวิงแบ็กนะครับเป็นพระเอกในการ ตรึงเกมรุกแล้วก็เกมรับด้านข้างไปเลยนะครับ ซึ่งเอาตรงๆนะครับจริงอยู่ครับที่อินเตอร์มิลานแล้วก็ไบเออร์เลเวอร์คูเซนเป็น 2 ทีมที่ใช้วิงแบ็กจนประสบความสำเร็จในระดับสูง อันนี้ชัดเจนอยู่แล้ว ซึ่งนั่นก็ต้องชื่นชมทั้ง ซิโมเน่อินซากิแล้วก็ชาบี้อลองโซด้วยนะครับ แต่ประเด็นสำคัญก็คือทีมใหญ่ทีมอื่นๆนะครับ โดยส่วนมากนะเขาก็ใช้ปีกในการโจมตีด้านข้างกัน คือเราไม่ได้บอกว่าการใช้วิงแบ็กเนี่ยมันจะเป็นข้อเสีย แต่วิงแบ็กที่อโมริมจะต้องใช้นะครับ มันจะต้องมีทั้ง 1 IQ ฟุตบอล 2 โดดเด่นในเรื่องของเกมรุก 3 โดดเด่นในเรื่องของเกมรับ และ 4 พลังงานที่เยอะมากๆด้วย เพราะพื้นที่ด้านข้างนะครับ ชิดเส้นเนี่ยวิงแบ็กต้องทำหน้าที่ทั้งหมด ฉะนั้นนี่คือโจทย์หลักของ e n e o s เลยนะครับ วิงแบ็กของแมนยูไนเต็ดในยุคของอโมริมคงไม่น่าใช่ลุคชอ คงไม่น่าใช่มาลาเซีย นะครับหรือโล่น้องรักแม้ว่าจะเป็นคนบ้านเดียวกันกับอโมริมนะครับแต่ถ้ามาตรฐานมันยังไม่ได้ก็ไม่แน่ใจว่าอโมริมจะใช้โล่น้องรักไปหรือเปล่านะครับฉะนั้นเนี่ยผมว่านี่คือโจทย์เลยนะครับ ตลาดซื้อขายเนี่ยนะครับ รอบหน้าหนาวด้วยนี่แหละนะผมว่าเขาต้องพยายามมองหาละใครจะมาเล่นวิงแบ็กที่มันจะมีประสิทธิภาพเพียงพอ เพราะว่าแผนของอโมริมถ้าเขามาที่แมนยูไนเต็ดแล้วจะเล่น back three หรือว่าหลัง3เนี่ยนะครับวิงแบ็กคือพระเอกเลยนะครับฉะนั้นเนี่ยอยู่ที่การเดินตลาดซื้อขายของทีมหลังบ้านของแดนแอชเวิร์ดของ เจสันวิลค็อกซ์โอมาบาราดาด้วยนะครับว่าการปฏิวัตินะครับตำแหน่งวิงแบ็กของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ย มันจะทำได้ดีแค่ไหนครับ นี่คือเรื่องราวที่เอามาฝากกันนะครับในคลิปวันนี้ แล้วก็ต้องย้ำว่าฟาบริซิโอ โรมาโน่เนี่ย here we go ไปเรียบร้อยแล้วนะครับฉะนั้นนั่นหมายความว่าอโมริมจะเป็นกุนซือคนใหม่ของแมนยูไนเต็ดอยู่ที่ว่าจะมาคุมวันไหนเกมไหนตอนไหนเท่านั้นเองย้ำว่าถ้ามีข่าวอะไรก็ตามที่สำคัญนะครับ หรือว่าเรื่องราวที่น่าสนใจ เรานำมาฝากกันในประเด็นเด็ดปีศาจแดงเหมือนเช่นเดิมนะครับ ช่วงท้ายฝากเอาไว้นะครับกับการ สนับสนุนนะครับดูบอลกับแนทเมื่อวานนี้นะครับในคลิปข่าวก็มีหลายท่านที่ ส่งฟีเจอร์ Super Thanks เข้ามาก็คือ donate เข้ามาให้นะครับก็ขอบพระคุณมากเป็นอย่างสูงสำหรับท่านใดที่ใช้คำว่าอยากที่จะให้กำลังใจเบื้องต้นจริงๆนะครับแค่กดไลค์คลิปนี้คนละ1ครั้งนะครับคอมเมนต์ที่ด้านล่างถ้าสมมติอยากจะมีอะไรคุยกันรวมถึงท่านใดก็ตามที่เพิ่งจะเข้ามารับชมนะครับเป็นครั้งแรกฝากกด subscribe สักหนึ่งครั้งแล้วกดกระดิ่งจะเป็นพระคุณอย่างสูงถ้ามีคลิปใหม่ก็จะเด้งแจ้งเตือนกันแล้วก็ท่านใดก็ตามที่อยากจะลงโฆษณากับทางดูบอลกับแนทนะครับยังไงฝากไว้ด้วยกับช่องทางด้านล่างนะครับ @talktonat ครับตามที่ปรากฏอยู่ด้านล่างตรงนี้ได้เลยนะครับยังไงฝากไว้ด้วยนะครับแล้วก็ฝากเช่นกันนะครับกับกิจกรรมดีๆนะครับจากร้านเบียร์ประดิษฐ์นะครับที่ผมนะครับพี่โฟนแล้วก็น้องใบเฟิร์นนะครับเราจะไปเจอกันนะครับที่ร้านเบียร์ประดิษฐ์นะครับในวันอาทิตย์ที่ 10นะครับพฤศจิกายนจะไปรวมพล ให้กำลังใจยูไนเต็ดกันนะครับในวันที่ยูไนเต็ดจะเจอกับเลสเตอร์ซิตี้นะครับก็แน่นอนละครับสามารถ add ไลน์เข้าไปได้นะครับตามช่องทางที่ปรากฏอยู่ด้านล่างย้ำว่าใครอยากเจอพี่โฟนแล้วก็ใครที่เป็นFC นะครับของน้องใบเฟิร์นณัฐชาก็ไปเจอกันได้ในวันนั้นนะครับยังไงฝากไว้ด้วยนะโอเคครับ ยังไงท่านใดก็ตามอยากจะพูดคุยเรื่องอะไรอย่าลืมคอมเมนต์กันไว้ที่ด้านล่างนะครับคุณเห็นด้วยหรือไม่กับการแต่งตั้งอโมริมหรือว่าข้อดีข้อเสียที่สื่อเขาหามาให้เนี่ยนะครับคุณเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยอย่างไรก็แวะเวียนมาคุยกันวันนี้ลาไปก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ